รีวิวโรงเรือนจิ๋วที่เราต่อขึ้นเองค่ะ สั่งซื้อมาจาก Lazada นะคะ เขาก็จะมีใบตรวจเช็คอุปกรณ์นะคะจำนวนชิ้นมาให้แบบนี้ วิธีการต่อก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แนะนำให้เตรียมก็คือค้อนค่ะ จะได้เอาไว้ตอกให้เขาแน่นหนานะคะ นี่เลยก็ต่อมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็เพิ่งนึกได้ถึงอัดวิดีโอนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าควรจะทำให้เสร็จเป็นชั้นๆไป แล้วก็ตอกเขาทุกๆชั้นทีละชั้นทีละชั้นขึ้นไป เขาก็จะแน่นหนามากขึ้นค่ะ แล้วก็ลืมนั่นลืมนี่นะคะ จริงๆเขามี 5 ชั้นค่ะ เราต่อไปได้ 4 ชั้นอยู่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้แหละ สุดท้ายก็เอาไปครอบนะคะ แล้วก็มาพบว่า เอ๊ะทำไมตรงส่วนที่เป็นพลาสติกด้านล่างมันเหลือเยอะ เหมือนมันเตี้ยๆเนาะ ก็เลยต้องถอดชั้นบนออกใหม่ แล้วก็ต่อใหม่ นี่ค่ะดูสิแบบมันเหมือนคนใส่กระโปรงที่แบบตัวใหญ่เกินตัว แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นว่าอ้าว มันมีโครงเหล็กเหลือนี่นา แล้วก็หลงหลงลืมลืมอีกนะคะ จริงๆมีตัวที่เหลืออยู่ในกล่องด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อมาแล้วนะคะ ก็ลองตรวจนับจำนวนชิ้นส่วนให้ดีก่อนว่าครบไหมนะคะ แล้วก็อย่าหลงเอาไปลืมไว้ในกล่องนะ เอามาวางเรียงแยกประเภทแยกหมวดหมู่กันไว้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะ อันนี้ถ้าตามที่ซื้อมามันจะเขียนว่าโรงเรือนแคคตัสนะคะ แต่ว่าเราดูตามแบบคุณแพรรี่พายนะคะ ที่เขาใช้เป็นโรงเพาะเห็ด ก็อยากเพาะเห็ดได้สวยๆแบบเขานะคะ ก็เลยสั่งซื้อมา ก็ปรากฏว่าเอามาใช้ก็คล้ายกันอยู่นะ น่าจะแบบเดียวกันแหละ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ค่ะ สูงได้ใจมาก ก็ความสูงของเขาจะ 190 เซนติเมตรนะคะ สั่งซื้อมารวมค่าส่งเนี่ยก็ 920 บาท ไปเห็นที่เมกะโฮมนะ คล้ายๆกันเตี้ยกว่านี้ แต่ว่าราคาสูงกว่านี้ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะชอบเลย ใช้ง่ายต่อง่ายนะคะ แล้วก็พื้นที่กว้างดี ให้ 9 เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่าแอบมีส่วนคมๆที่บาดมือเราไปนิดนึง ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมดีมากค่ะ ลองดูกันนะคะ ใครที่อยากได้ก็ลองสั่ง อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะคะ อะไรเนี่ย มันตรงกล่องมันเขียนว่ามดตะนอย เราสั่งมาจากร้าน True Max นี้นะคะ เผื่อใครสนใจค่ะ